สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการ สุ่มเปิดกล่อง Advanced Chest กันนะครับหลังจากเก็บเพชรมาได้ 50 เม็ดนะครับซึ่งครั้งนี้พี่ก็จะได้ BioShock Helm แล้วครับ เราก็ไปเปิดกันเลยจะได้ไม่ได้ของไม่เป็นไรแหละแต่อย่างน้อยได้ Helm แน่ๆซึ่งถามว่า Helm มันมีประโยชน์ต่อพี่ไหมโคตรจะมีประโยชน์เลยเพราะอย่างที่รู้กันถ้าในคลิปพี่ส่วนใหญ่พี่จะเน้นอ้าว เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เชี่ย นี่กูควรจะดีใจเลยกูควรจะเสียใจวะเนี่ยกล่องแรกได้ของก็จริงแต่แม่ง XM กูมีอยู่แล้วอะ เพื่อ ไอ้ห่าแม่งเหมือนเกรียนกันเห็นๆเลยนะ กล่องแรก XM แต่แม่ง คือกูมีอยู่แล้วไง แม่งไอเราตอนแรกนึกว่าปืนแบบปืนหายาก <laughs> คือพูดง่ายๆมันมีโอกาสออกซ้ำมานะ ต้องทำใจAmmunition Box ก็ยังโอเค โอ้แม่งเปิดกล่องแรกกูยังตกใจนึกว่าอะไร drop ไอ้เหี้ยแม่งปืนมีอยู่แล้ว <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย ส่งติงเกิน แหมอุตส่าห์จะทำให้อุตส่าห์ดีใจแหมเปิดกล่องแรกได้ของ XM โอ้โหกูอยากเอาหน้าซบตูดหมาตายกันเลยทีเดียว เองแล้วปืนอย่างถูกอะแต่ยังดีนะมันแปลเป็นทองให้ถ้ามีอ่ะ บอกแน่จริงเอา ARX มาดีกว่ากูอยากรู้เหมือนกันจะให้กูกี่ทองมา <laughs> ตอนซื้อมาเอาเฮ้ย F 2000เฮ้ยวันนี้แม่งแบบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จริงดิ แม่งเปิดไม่ถึงเดี๋ยว10กล่องยังวะ เฮ้ย drop ง่ายขนาดนี้เลยเหรอว่าบทจะ drop 10กล่องแม่ง drop ใช่ เอ้างงกันเลยทีเดียว โอ้10กล่อง โว้ว งงหนักเลยนะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยบทแม่งจะมาแม่งไม่เคยมาเอาบทจะมามึงมาอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย หลอนนะเนี่ย กำลังบอกแม่ง อีเวนต์นี้จะได้ไม่ได้กูไม่ซีเรียสแล้วเพราะมีหมวกแล้ว อย่างน้อยคือพี่ได้หมวกแล้วไงมันถึงพี่เหลืออีก30ครั้งแต่นี่พี่เปิด50ไง ถามอีเวนต์นั้นพี่เอาไปแลกบูปินซะส่วนใหญ่ แล้วก็ที่เหลือเอาไปเนี่ยลงเพชรแค่10เม็ดนะเพราะมันเหลือใกล้จะทำอีเวนต์ที่เปิดนี่แหละ โอ้ยเฮียเล่นกูงงเลย F 2000 ถึงจะงงกันเลยทีเดียว ตอนแรกยังบอกไอ้เหี้ยได้ SN กูเอามาทำส้นตีนอะไรได้วะเนี่ยแต่มันก็เสียอย่างคือพี่มี ARX แล้วไงถ้าจะไปอัพอีกมันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะพี่คงเก็บ MDR แล้วแหละก็เอานี้ไว้ทำยิงอีเวนต์ได้ไม่เป็นไร อาจจะอัพไอ้ scope นิดนึงไว้ให้มันยิง เดี๋ยวนะอีเวนต์นี้มันมีปืน ARX เปล่าวะเอ้ยไม่ใช่มีปืน F 2000 เปล่าวะถ้ากูจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ เอ้ย F 2000 นี่หว่าถ้ายิงได้ด้วยโอ้แต่ไม่ทันแล้วแหละเพราะพี่ยิง UMP ไปแล้ว เศร้าเลยกู ที่ได้ตอนเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ500กว่า น่าจะตอนที่เดี๋ยวนะมัน580ครับ580 ดอ ใช่ หลอนเลยนะเนี่ย ที่อยู่ดีแม่งตอนแรกก็นึกว่าโอ้โหมัน drop เพราะว่ามัน drop ปืนไปแล้วไงแล้ว rate มันก็เนี่ยต่ำมากนะ อย่างที่พี่เคยบอกมัน drop หายไปครึ่งหนึ่งอะ แล้วแม่งอยู่ดีๆ drop F 2000มานี่งงเลยนะ เอาจริง กูแบบงงๆกันเลยทีเดียว มาได้ไงวะ มาคิดว่ามันคือมัน drop ยากขึ้นไง คือใครที่ได้ไปก่อนจะรู้คือโชคดีไงแต่คือพี่อะเลิกหวังไปแล้วไงกับ F 2000นะ เพราะกูคิดว่ามันคงไม่ drop อ่ะเพราะ rate มันต่ำลงครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วแม่งเปิดครั้งแรกมาได้ SM โอ้โหกูนี่แบบน้ำตาจะเล็ด <laughs> คือคิดว่าไม่ drop แน่พอมัน drop ไปแล้วไงเอาไอ้ห่า drop ติดๆกันเฉย งงแซด ถือว่าเป็นของปลอบใจแล้วกัน หลังจากเกือบมานานโอ้โหแม่งพอเริ่มมาแล้วเว้ยแคทเนี่ย ได้ครบแล้วนะหมวกเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีเดียว ป้า ลากันยาวๆแล้ววันนี้กูดีใจแล้วได้ F 2000นี่เฮียกว่าจะได้ แต่มันน่าจะมาเร็วหน่อยไงพี่จะได้แม่งอัพ F 2000ได้ไม่ไอหามาช้าเกิน จนกูอัพ ARX ตันเลยไอ้หา F 2000แม่งเพิ่งโผล่หัวมา แม่งเพื่อ เจ็บจืดเลยกู มึงมาให้กูหลอนจริงๆ คือถ้าตอนแรกอะเราได้มาก่อนนะใช่ไหมโอ้แคสเริ่มรัวๆเว้ย อ้าวไม่ไปวะเอาค้าง คือถ้าตอนแรกอะได้ F มาไวๆใช่ไหมพี่คงไม่ต้องซื้อ ARX ไงโอ้โหเฮียแคส3รอบติดเดี๋ยวได้ มึงอย่าสี่ไหมอ่ะเอาไหนก็ไหนไหนกูก็เกิดอันนั้นเฮียเท่ไม่น่าพูดเลยเฮียสมพรปาก บอกแต่ได้ปืนมาทีนี้ดวงไปหมดแล้วครับไปกับปืนหมดแล้ว standard กูอยากได้อยู่พอดีจะเอาไปอัพปืนไรเฟิลนาที ใช้เยอะนะปืนไรเฟิล MSR รู้สึกดิจิตอลจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเรือดอนลองคันที่39แล้ว เอ้าไม่ไปละ เหลืออีก นี่ดอที่40ระเบิด นานๆจะได้ใช้ทีจริงๆนะระเบิดเพราะระเบิดมันไม่แรงเหมือนภาค3นะภาค3แรงกว่าเยอะ อะไรเนี่ยโอเค normal ก็ normal อันนี้กูแบบไม่ต้องการอะไรอะไรไอ้เหี้ยให้เกลือแม่งทั้งยวงกูยังไม่เดือดร้อนเลย แม่งไม่น่าพูดสมพรปากนะ ได้ปืนมาก็ยิ้มออกแล้วเนี่ยอย่างน้อยกูมีแล้วไง โอ้ component 1,100โอเค ซึ่งหลังๆจะเป็นของประกอบซะส่วนใหญ่นะ วันนี้เหมือนกูได้ขึ้นสวรรค์แล้วไอ้ห่ากว่าจะได้ F 2000 แต่มันน่าจะมาไวกว่านี้ไง คือถ้ามาไวกว่านี้พี่ก็ได้เอาไปลงกับ F 2000 ใช่ไหมล่ะ พอดีพี่ซื้อ ARX ไปแล้วแล้ว ARX กูก็อัพตันไปแล้วไงปัญหาคือตรงนั้นแหละเราจะมานั่งวิ่งกลับมาอัพมันก็กระไรอยู่ อะไรวาเฮด9อันเอาเหลืออีก3กล้อง ไปให้สุด เป๊ะ มันคงไม่มีอะไร เซอร์ไพรส์กูแล้วมั้ง rare barrel โอเคก็ยังดีอันสุดท้ายแล้วนะครบ50แล้วไป ดึงหนึ่งอันสุดท้ายดิจิตอลนะครับ โอเคก็ครบแล้วไปเราก็ไปรับของรางวัลกันดีกว่า ไป ได้สักที หมวกถามทำไมพี่ต้องการหมวกมากเพราะหนึ่งมันเน้น headshot ไปเราก็ไปเปลี่ยนชุดใส่กัน ไปใส่หมวกใหม่ได้แล้ว ชุดที่พี่ใส่ก็คือประมาณนี้นะครับ ที่พี่ใส่ตัวนี้เดี๋ยวเราอัปเกรดหน่อย ซึ่งโอ้เหี้ยแม่งใช้แพงกว่าตัวนู้นอีกนะเนี่ย แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น แต่ตอนนี้พี่ไม่ค่อย worry แล้วแหละเพราะถามทำไมเพราะว่า ไอ้ส่วนเนี้ยเดี๋ยวนะมันใช้เท่ากันไหมวะ 6,000 ว่ะแม่งเท่ากันด้วย ต่างกันบ้างตรงพลาสติกนะ นอกนั้นแม่งใช้แบบเกือบเท่ากันเลยเว้ย โอเคมาดู max เลือดดีกว่าที่ max เดี๋ยวไม่ใช่ max เลือดกูปาไปเท่าไหร่แล้ววันนี้400 387เดี๋ยวนะ แต่พี่ชอบตรง head damage นะเพราะพี่อย่างที่รู้กันนะพี่เป็นสายยิงหัวอยู่ เอฟเฟกยังไม่ขึ้นเพราะว่ายังขาดชุดนะครับ แต่พี่ไม่ค่อยรีบแล้วแหละเรื่อยๆแล้วได้แค่2ชิ้นนี้ก็คุ้มแล้วอะ เดี๋ยวค่อยมาต่อได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อาจจะ ก็เดี๋ยวนะ เอ๊ะมิชี่จะทำอะไรต่อวะ เดี๋ยวเฮดช็อตใช่ไหม เอาไป2ดาว เดี๋ยวนะ อ้อใช่ ในส่วนของหมานะครับ พี่แนะนำเลย สำหรับใครเป็นสายฟรีนะ หาตัวนี้ไว้เนี่ย มีประโยชน์มาก ถามทำไมนี่ไงครับ มันให้ steel เห็นปะถ้าเราอัพเต็มนี่ก็ให้เยอะอยู่นะ 45 2ต่อวันน้องๆ sniper coil เลยนะ เอ๊ะไม่ใช่น้องๆนี่กูว่ามากกว่านะนี่เพราะ sniper coil มันให้อยู่ประมาณเดี๋ยวนะ 30 40 แต่ว่าอันเนี้ยให้ เห็นปะ45 2แล้วยังมี component เป็นสิ่งที่ใช้เยอะอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยพี่ก็มีนะ แต่ว่าพี่ไม่ชอบตรงนี้ไง magazine cover คือมันพี่อยากได้เป็น component มากกว่า ตัวนี้พี่ก็กะว่าเดี๋ยวพอครบระดับ5พี่ก็จะขายแหละ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้ไง เพราะพี่มีตัวนี้แหละ มันดีกว่า จริงๆอ่ะมันเคยมาขายที่ร้านพี่ครั้งหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไอ้นี่ไป เอา ไม่ได้ซื้อ เพราะคิดว่าเหล็กใช้ไม่เยอะไง โอ้โห แม่งกลายเป็นว่า special steel ใช้เยอะชิบหายเลย ก็เลยต้องซื้อนะ แต่นอกนั้นไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะขายมีตัวนี้ที่จะใช้ แค่5ตัวแค่นี้แหละ สังเกตนะครับ ของพี่มันจะเป็นสายหาของซะเยอะนะ บูไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เพราะพี่เน้นหาของก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาบูที่หลัง ไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยว40ก็จะไปอัพตัวนี้ให้เต็ม แล้วก็มาอะไรอัพตัวนี้ต่อ แล้วค่อยกลับมาอัพไอ้ตัวนี้ ตัวบูตัวนี้ พี่ไม่ค่อยเน้นไปทางบูเยอะ เพราะส่วนใหญ่หลักๆพี่จะเน้นยิงเอามากกว่า แต่ต้องยอมรับนะว่าพอมันมีหมาแดงนี่หมาแดงมันก็โกงจริงนะแบบกัดกระจุยเลยแบบ ส่วนอีเวนต์นะครับก็มาดูกันพี่เล่นไปถึงระดับไหนตอนนี้ที่พี่อยู่ก็เคลียร์ไปเนี่ยเก็บไปได้ทั้งหมดก็เนี่ยหมื่นพอดีหมื่นกว่าๆนิดนึงนะแล้วก็ อันดับปัจจุบันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้96นะที่ความยากระดับ 5,120 ส่วนกล่องที่พี่เลือกเปิดไปส่วนใหญ่พี่เลือกเปิดเป็นไอ้นี่ไปนะเป็นเนี่ยไปเอากล่องฟ้าแล้วก็เอากล่องฟ้ามาเปิดเอาเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บูปินสังเกตนะครับบูปินพี่มีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่กูโคตรเสียดายเลยแม่ง F 2000เนี่ยสังเกตนะครับบูปินที่มีตอนนี้อยู่221นะครับเพราะว่าพี่เอาไปแปลเป็นบูปินหมดเลย ซึ่งน่าก็จะจบกันแล้วนะครับกับ การเปิดกล่อง Advanced Chest นะครับซึ่งมันก็เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับพี่แล้วแหละเพราะว่าได้ F 2000นะ เป็นไงครับมีใครได้กันบ้างยังสายฟรีอย่างเราเนี่ย ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ